อย่างนั้นต่างหากเรา ก็นี่ก็เหมือนกัน เรียนเรียนมาเรียนเก่ง เรียนเก่งเรียนดี แต่เรายังไม่ได้ผลจากการเรียนมันก็ว่าเรียนจบแล้วยังไม่ทำงานอย่างเงี้ยลูกหลานเรา ผลิตผลออกมาตั้งเยอะแยะไปหมด ไม่รู้กี่ร้อยกี่แสนกี่ล้านนะที่เรียนจบมา หนุนให้ลูกเต้า หนุนให้ลูกหลานเรียน จำเป็นก็ต้องยืมบ้างอะไรบ้างส่งลูกส่ง หลาน ทุกวันนี้มัน มันก็ต่างกับเมื่อก่อนเยอะมาก ถ้าพูดถึงตามหลักเมื่อก่อนพระอาจารย์จำได้ว่ามันคำว่าแพมเพิร์สยังไม่รู้เลยใช่ไหมแพมเพิร์สก็ไม่รู้ อย่างนี้เป็นต้น เกิดขึ้นมาโอ้โหตั้งแต่เริ่มต้นใช้เงินแล้ว ล้อหมุนทีก็ใช้เงินแล้วอย่างนี้เป็นต้น แล้วถ้าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ฉีกผ้าที่ไหนเลยแต่คงสะอาดจนโตขึ้นมาจนเป็นผู้เป็นคนอยู่ ก็เป็นคนเก่งคนฉลาดก็มีตั้งเยอะแยะไม่ต้องใช้แพมเพิร์สใช่ไหมถ้าพูดถึงตามเมื่อก่อนมันไม่รู้ไง ได้ยินแต่ผ้าอ้อมผ้าอ้อม ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมก็บางทีก็เก็บเอานั่นแหละเป็นผ้าเขามาบางผ้าผ้าอีโปบ้านเรา ตรงนั้นบางตรงนี้บางก็ ก็ยังโตอยู่ แต่ทุกวันนี้เงิน ลืมตาขึ้นมาก็เงินแล้ว เคินมาเมื่อตาขึ้นมาก็เป็นเงินแล้วเงินนะ หัวจักแบขอแบมือขอน้ำพอน้ำแม่ หัวจักขอน้ำผู้นั่นผู้นี้ แล้วนี่ขอแล้วมันไป หาพระจันทร์ลองเตือ ไปใส่พิษ ประเภท ลองเตือก็ไป ลองเตือไปคบหมู่ว่าดีแล้วก็ไปติดสิ่งเสพติดมา ที่สุดของมันกับคนอยู่ไกลอันตราย มีข่าวกับทุกวี่ทุกวัน เป็นลูกเป็นหลานฆ่าคุณตาคุณยาย เป็นลูกเป็นหลานฆ่าพ่อฆ่าแม่ อะไรลักษณะมันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วไง ถ้าคนดีๆเขาคงไม่คิดหรอกแค่คิดก็ไม่คิดแล้วใช่ไหม แต่เป็นอย่างนั้นทุกคนไม่ไม่ ก็เป็นรายที่ก้าวเขาเรียก ก้าวก้าวเข้าไปในวงจรอุบาทเสร็จแล้วก็หมายถึงว่า มันมันเสพเกินขนาดเสพนานเข้านานเข้ามันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ มันถึงเขาเขาถึงบอกลูกทรพีเกิดขึ้นแล้วหลานทรพีเกิดขึ้นแล้ว อนันตริยกรรมเกิดขึ้นแล้ว อะไรลักษณะอย่างนี้เราจริงๆมันมันมันน่าคิดนะถ้าพูดถึงตามหลักอยู่ดีๆไม่ชอบ อยู่ดีไม่ชอบเขาว่าอยู่ดีๆไม่ชอบเป็นคำพูดที่ฟังง่ายๆนะฟังง่ายๆจริงๆก็อยู่ดีๆอยู่ปกตินั่นแหละ ไปคบเพื่อนไม่ดีโอ้แย่เลยแย่เลย เอาเอาเอาแค่ไปคบเพื่อนไม่ดีพ่อแม่ก็โอ้ ตกนรกหมกไหมแล้ว ตกนรกหมกไหมแล้วถ้าพูดถึงตามนะ มีบางคนเหมือนกันนะเล่าพระอาจารย์ฟัง ไม่ทำมาหากินไม่ได้ช่วยพ่อช่วยแม่อะไรเลย วันหนึ่งต้องจ่าย วันหนึ่งต้องจ่าย จ่ายให้ลูก บางทีก็จ่ายไปเรื่องสุรายาเมาเนี่ยจ่ายไป ถ้าพูดถึงตามหลักทำไมถ้า วิธีคิดทำไมเป็นลักษณะอย่างนั้น วิธีคิดนะเนาะ เวลา เวลาเรามีรถ พระอาจารย์เคยได้เคยไม่เคยได้ยินเคยเห็นนะ ก็ เข้าไปนั่นเขาบอกว่าโอ้ อย่างยกตัวอย่างไอ้ไอ้นี่แหละเกี่ยวกับหาสุหาไม่ใช่สุรายาเมาพวกเบียร์ เขาบอกขายเบียร์ไม่ใช่โฆษณาเบียร์นะ สามขวดร้อย ขี่รถไปซื้อนั่นแหละ อยู่ที่บ้านมันสามขวดร้อยยี่สิบ แล้วบวกค่าน้ำมูกน้ำมันตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้บวกนะแต่พูดถึงว่าสามขวดร้อย แต่ที่เราไปซื้อนั่นก็ไกลเหมือนกันนะสามขวดร้อยนั่นนะ แต่ที่ถ้าซื้ออยู่ซื้ออยู่ที่บ้านมันร้อยยี่สิบไง <laughs> มันถ้าพูดถึงบวกค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้เดินไป เดินไปก็ยังเปลืองน้ำมันไขข้อเลยใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก บางทีก็ก็คิดไม่ออกบางบางคนคิดไม่ออกอย่าง อย่างการค้าขายการค้าขาย ทุกวันนี้ก็มันทุกวันนี้ก็ลำบากนะพระอาจารย์ก็ไม่อยากจะไป คน คนที่มีทรัพย์สินเงินทองมาก แล้วทีนี้มีห้างร้าน ห้างสรรพสินค้าบางอะไรมันทั้งเยอะแยะไปหมด อีกคนเฉาตายเป็นใคร ไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วไม่ต้องตอบก็ได้เฉาตายเลยยุ่งนะ ไปขายของอย่างนี้ วันนี้เพื่อขายไม่ได้เลย วันนี้ขายไม่ได้ขายได้น้อย แต่กี้พระอาจารย์ไปโยมที่คุ้นเคยก็นิมนต์ไปพระอาจารย์ไปฉันเช้า ฉันเช้า เขาบอกเมื่อก่อนขายขายได้ขายได้วันละหมื่นหมื่นกว่าบาท ทั้งหมดนะ ทั้งหมดทุกวันนี้สองพันยังไม่ได้เลย อยู่ได้ไหมอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เฉพาะเฉพาะบุคคลคนนี้นะต้องเข้าใจเยอะ เจออุปสรรคปัญหาตั้งเยอะแยะเหมือนกับว่าโควิดโควิดเอง ไม่รู้ไปสิ้นสุดตอนไหนแต่จริงๆถ้าพูดถึงรวยแบบธรรมะไม่มีโควิดก็ตายไม่มีโควิดก็เจ็บถ้าพูดถึงตามหลักใช่ไหมนะโควิดสองพันสิบเก้าก่อนหน้านี้มีอะไรไปตั้งเยอะแยะไปหมด อืมเขาเรียกว่าไข้หวัดนกบ้างไข้หวัดนู่นหวัดนี่ ไข้หวัดเป็ดเข้าไข้หวัดห่านนะ <laughs> ต่อไปหลวงพ่ออยู่ที่วัดมีอีกานะเดี๋ยวก็เป็นไข้หวัดอีกาเท่านั้นนะ <laughs> ถ้าพูดถึงตามหลักมันแปลกไหมนะคน อีกาไม่รู้ตัวตัวตัวผู้ตัวเมีย เวลาพูดว่าอีกาอีกาบอกอีกาทั้งหมดเลยไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ <laughs> นี่คือยกตัวอย่างแล้วทีนี้ เราหลงไปตรงที่ว่า เวลาเราคนง่ายๆคนขายก็อยากได้กำไรเยอะๆเยอะอยากขายได้มากๆคนซื้อก็อยากจะซื้อราคาถูก พระอาจารย์เห็นในในโฆษณาได้ปวดแข้งปวดขาอย่างนี้ ปวดแข้งปวดขาปวด ปวดแข้งปวดขา มัน ฟังฟังโฆษณาก็เหมือนกับเหมือนกับมันจะหายนะเนาะมันจะหาย จริงๆ อันนี้อันนี้ไม่ใช่พระอาจารย์ต้านนะหลักความจริงบางคนที่โฆษณาอยู่นั้นพระอาจารย์ก็เคยเหมือนกัน บางประเภท เขา เขาก็ไม่ได้จ้างหรอกก็มีที่ออกทีวีตอนนี้ก็ตัดทิ้งยังไม่รู้ เขาไป เขาเข้าใจว่าอาจารย์นะไม่รู้เขาก็เลยไปให้อาจารย์โฆษณาช่วย อย่าปวดแข้งปวดขาอย่างนี้ลักษณะแต่บางคนบางคนเผาไปเผาศพไปเลยนะแต่ยังออกทีวีอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะ คือไม่ไม่รู้ปวดแข้งปวดขาตายหรือเปล่าแต่ไม่ว่าตายไปแล้วไงแต่เจ้าตัวยังอยู่ เจ้าตัวยังเจ้าตัวยังเอ้าเจ้าตัวอยู่ยังไงก็อยู่ในทีวีไง <laughs> อยู่ในทีวีเหมือนกับนักร้องที่เราเขาร้องให้เราฟังในปัจจุบันเห็นไหมล่ะ เขาก็ร้องเสียงเพราะเลยนะเสียงเพราะเลยแต่เจ้าตัวเขาตายไปแล้ว อืมไปซะแล้วอะไรลักษณะ มันจะอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินไม่ไม่มันมันมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าพูดถึงตามหลักหลักเกณฑ์ก็เป็นอย่างนี้เนี่ย หลักเกณฑ์กฎของธรรมชาติ สังสารวัฏก็ดีวัฏฏะวนวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสาร คำว่าปริยัติเราเรียนมาอย่างพระอาจารย์ก็อ่านภาษาไทยได้ยกตัวอย่าง แล้วอ่านได้แล้วจำเป็นต้องกลับไปอ่านที่โรงเรียนไหมนะหรืออ่านทุกครั้งนะ อ่านทุกครั้งนะต้องกลับไปอ่านที่โรงเรียนไม่ใช่หรอก ถ้าศึกษามันผ่านมาแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนเราก็อ่านได้อย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ต้องกลับไปอ่านที่โรงเรียน อันนี้ก็เหมือนกัน คนที่ท่องได้อ่านได้ท่องได้เฉยๆนี่หมายถึงว่ายังไม่ยังยังไม่เห็นคุณค่ายังไม่ได้นำมาปฏิบัติ แล้วยังไม่ได้ผลจากการปฏิบัติก็เหมือนคน ต้มยำทำแกงนั่นนะ แกงเสร็จแล้วยังไม่ได้ชิมเลยอืมยังไม่ได้ชิมเลย อ่า บางทีอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้อิ่มจากรสแกงนั้นเลยซ้ำไปถ้าพูดถึงตามหลัก มันก็เหมือนกับคนที่เรียนหนังสือนั่นแหละ อ่านได้ แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้สั้นสดแกงเลยไปไงใช่ ยังไม่ได้อิ่มน้ำสำราญเลยอะไรลักษณะ พระอาจารย์ยังบอกเตือนอยู่เสมอเสมอว่ามันทุกข์สองอย่าง ถ้าถ้าแยก มันกายกับใจกายกายกับใจทุกข์กายกับทุกข์ใจ ถ้าทุกข์ในใจแล้วมันก็ออกมาข้างนอกด้วย หน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าบิดหน้าเบี้ยวลักษณะ ก็เวทนาไงมันเป็นตัวไหมล่ะเวทนาไม่ใช่เป็นตัวนะ อ่าไม่เป็นตัวเวทนา สัญญาเนี่ยจำได้ไหมรู้ก็ไม่ใช่เป็นตัวแต่มันบอกว่าจำไม่ได้ลืมแล้วอะไรลักษณะ สังขารและจิตสังขารสังขารมันปรุงมันแต่งมันว่าไปเรื่อย คิดไปเรื่อยปรุงไปเรื่อยแต่งไปเรื่อย นั่งอยู่ตัวนี้โอ้ย น่าจะรวยนะขายอย่างนี้มันใช่ไหมล่ะมันมันหลอกตัวเอง มันหลอกตัวเองไหมถ้าสมมติว่าวันวันนี้เราต้องการโอ้ไปอยู่กับโอ้อยู่นี่ไม่เหมาะเลย อยู่นี่ไม่ดีเลยอยู่ในห้องส่งก็ไม่ดี ไปไปข้างหน้าจะดีกว่ามันจะใช่ไหมล่ะ ถ้าไปข้างหน้ามันเลวร้ายกว่านี้จะทำยังไง เราทำใจแล้วก่อนที่จะไปไปเนี่ยไม่ได้ห้ามแต่ไปแล้วไปแบบผู้มีปัญญาไหมหรือไปกะว่าโน้น กะว่าดีกว่านี้ดีกว่านี้แน่นอน บางทีก็อาจจะใช่ดีกว่านี้แน่นอนแต่บางทีอาจจะร้ายกว่านี้ อย่างนี้เป็นต้นเราต้องทำเราทำความเข้าใจ อืมอาจารย์ปัญญาบอกกราบนมัสการครับผม อยู่สำนักแม่ สุบินครับโอ้ อยู่สำนักแม่สุบินบอกแม่สุบินดูด้วยนะ ก็ สำนักชีไทยอยู่ที่วัดจอมสุรินทร์พระอาจารย์ก็ไปก็ไปบ่อยนะ วันนั้นไปรีบคือคือจริงๆถ้าทำความเข้าใจว่า คือการงานของภารกิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างหลวงพ่อปุ๊บปั๊บนะวันก่อนหลวงพ่อไปที่ เมื่อวัน ที่ผ่านมาวันที่เก้า กลับมาวันที่สิบ วันที่สิบไม่ได้นัดหมายไว้ก่อนนะพอดีมาถึงนี่ยังไม่ถึงเลยกลางทางมานิดหน่อยโยโทโยมโทรตามก็ต้องรีบอะไรลักษณะ นี่คือนี่คือต้องทำความเข้าใจว่า ชีวิตของคนเป็นลักษณะอย่างนี้ชีวิตของสัตว์ก็เป็นอย่างนี้ ไปหยุดมันไว้ไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็โอ้โหมันคืนกินเท่าไหร่เนี่ย มันคืนจริงแต่มันมันไม่เหมือนกับว่าเราเห็นมัน มันคาบเหลือทั้งหมดเกินเอื้อกเอื้อกไปเห็นเหลือเหลือแต่เหลือแต่หัวเหลือแต่หางไงมันไม่ใช่ไงแต่นั่งอยู่ตรงนี้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในอากาศตักแตกตักแตกมันก็ไปแล้วชีวิตของเรา มันทิ้งไปนานในอย่างถ้าพูดถึงตามหลักมันก็ต้องอยู่ในท้องแม่เก้าเดือนโดยประมาณใช่ไหมประมาณเก้าเดือน เก้าเดือนเราต้องกลับไปเป็นเด็กเก้าเดือนอีกไหมไม่ มันกลับไปที่เดิมได้ไหม ขวบหนึ่งสองขวบสามขวบยี่สิบ ขวบสามสิบขวบผ่านมามันย้อนกลับไปได้ไหมไม่ได้ ไม่ผ่านไปทั้งนั้น ผ่านไปทั้งนั้น มันผ่านมาแล้ว แล้วมันจะอยู่อีกนานไหมตรงนี้ต่างหาก อยู่นานไหมถ้าอยู่นานแล้วสร้างคุณงามความดีไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติว่าอยู่นานแต่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นกับคนรอบข้างเนี่ย อ่ามันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกระทำใหม่ไหมล่ะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจเรื่องอย่างนี้ เหมือนเหมือนมันมันกับหลายๆคนนะที่บอกว่าหลวงพ่อพักพักผ่อนตอนไหนอะไรหลวงพ่อมีเวลาพักผ่อนไหมอย่างเงี้ย หลวงพ่ออยากจะทักเหมือนกันนะผักน้ำผักน้ำหลวงพ่อผักน้ำนี่จะกำลังนะชื่อนะชื่อ ชื่อเฟซผักน้ำผักน้ำกำลังรับชม เออแม่คำพันธ์วิมานีก็ก็ติดตาม แม่คำพันธ์อยู่นี่อยู่ บ้านนาเชือก แม่คำพันธ์นะคำพันธ์วิมานี อันนี้ก็ทำ แต่จิตอ่านไม่ค่อยได้ รู้ตัวแต่อ่านไม่ได้ประกอบไม่เป็นเนาะ ไม่เหมือนกออากา ไม่ก็เหมือนซออีสี นะพระอาจารย์นึงบอกว่าถ้าเล่นตัวอักษรเล่นมันสนุกมันนะ กู้นี่ ถ้าไม่ไม่โทรไม่อยู่สักสองตัวเท่านั้นไม่รู้ไม่รู้ใครหนีคุณหนีหรือตูหนีก็ไม่รู้ <laughs> ก็เหมือนกับจีนเนี่ย จีนถ้าไม่มีสระอีจนเลยนะ ลองเขียนลองดู จะ จีนนะถ้าไม่มีสระอีจนเลยจนเลยไม่ว่าใครทั้งนั้นจนเลยก็นั่นตัวตัวหนังสือนะแต่คนจนไหมล่ะถ้าสมมติว่า เรานั่งรถหรูไปรถหรูเราไปให้ฉายาว่ารถหรูเนี่ยรถหรูมันก็ไม่รู้เรื่องนะ อืม มันไม่รู้ มันเป็นวัตถุที่ไม่ไม่มีวิญญาณครองไงมันไม่รู้ต้นไม้ก็เหมือนกัน ต้นไม้เนี่ยโหใหญ่จังว่ะใหญ่จังว่ะ มันหน้าบานไหมไม่เฉยๆมันก็เฉยๆแต่คนต่างหากเนี่ยไปสว่าโอ้คือหล่อแต่ คือหล่อแต่คือหน้าตาดีแต่ บ่เห็นต่างโดนยังเป็นสาวอยู่พยังว่า <laughs> ลงลงทางหรือเปล่าถ้าลงทางก็ยุ่งเลยนะอาจารย์บอกว่าอย่าไปลงทางนะ ที่เขาพูดเขาพูดไปอย่างนั้น เจ้าคือร่ำรวยแท้เจ้าคือร่ำรวยแท้ รวยอย่างรวยคุณงามความดีว่า แม่คำพันธ์บอกว่าสาธุสาธุเจ้าข้า อันนี้คือแม่คำพันธ์นะ พระอาจารย์ปัญญากิติโก ก็จะไป อากาศว่าจะไปตามนัดนั่นแหละบอกท่านไว้แล้ว วันพุธที่สิบเจ็ด ถ้าถ้าจัดคิวเริ่มนั้นก็บังเอิญเหมือนกันนะเมื่อเช้านี้มีโยมแม่ครูไปที่วัดเพราะว่าเช้าวันที่สิบหกพระอาจารย์ว่างไหมเนาะพระอาจารย์อยู่วัด <laughs> พอดีเลย <laughs> พอดีเหมือนเหมือนเหมือนกับเที่ยวที่ผ่านมาพระอาจารย์เล่าให้ฟัง บังเอิญจริงๆนะ บังเอิญ ไม่ไม่ได้ไปแต่งเอาเองนะฟังให้จบนะพระอาจารย์ว่า เหมือนกับอะไร ผู้ล่วงรู้เลยไม่รู้ไปจัดคิวให้หลวงพ่อ จัดคิวให้หลวงพ่อวันที่เจ็ดหลวงพ่ออยู่ที่ไหนอยู่ที่สำนักแม่ชีสุบินนะ วันที่เจ็ดนะนะวันอาทิตย์ แล้ววันที่เก้าถึง วันที่เก้าต้องไปนครพนมรับปากไว้แล้วนะ วันที่แปด มีคนมีพระท่านโทรมา พระท่านโทรมา วันที่แปดหลวงพ่อท่านโอ้โห บุญมันเคยมันเคยสร้างมาด้วยกันนะวันที่แปดหลวงพ่อเลยไม่ว่างหลวงพ่อเลยไปนั่น ให้ไปที่บ้านหนองสิมนะพูดถึงวัดชื่อวัดวัดหนองสิมพัฒนาราม บ้านหนองสิมมันแหละ ตำบล หนองหลวง อำเภอเสลภูมิละเอียดมันคือมันบังเอิญไงบังบังเอิญมากเลย แต่ปกติหลวงพ่อจะงานประจำของหลวงพ่อมีอยู่แล้ว งานประจำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จะจะไปถามว่าเขาเขาสืบก่อนไหมเขาถึงเขาเขาถึงกำหนดงานมา งานนั้นเขาอยากให้หลวงพ่อไปเป็นประธานไงก็หลวงพ่อไปเป็นประธานนั่นแหละถ้าพูดถึงตามหลัก ว่าง ว่างเฉยเลย <laughs> ว่างเฉยเลย พระอาจารย์นั่นไงหลวงพ่อถึงเล่าให้ฟังว่าเออก็บังเอิญแต่ถ้าหลวงพ่อกำหนดแล้วจะเป็นงานพระอาจารย์ไปคุยกับ อันนี้เป็นเป็นแง่คิดนะ มีมี พระอาจารย์ไปเมื่อ วันที่สิบเจ็ดเดือนก่อนพระอาจารย์ไปแวะ พอดีบังเอิญพรศักดิ์ส่องแสงอยู่พอดี ก็คุยกันหลายเรื่องได้ได้ใจความไหม ทำไมคนหนึ่งเป็นอยู่เป็นอมตะอีกคนหนึ่งทำไมแป๊บเดียวไปเลยเขาบอกว่า พอดีมีมีแฟนมีมีแฟนคลับแฟนเพลงมาจ้าง จ้างสามหมื่นรับปากเขาอย่างดีเลย รับปาก เสร็จแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยอีกงานหนึ่งมาเนี่ยหกหมื่น หกหมื่น นะมันก็ก็จริงๆก็ก็ก็น่าคิดนะ พรศักดิ์พูดน่าคิดน่าคิด ที่มันไม่แต่ แต่ตัวเขาเองก็เป็นคนซื่อสัตย์ประมาณนี้ประมาณนี้คนซื่อสัตย์นะพรศักดิ์ไม่ใช่พี่นะแต่ถ้าศักดิ์สยามเพชรชมพูเป็นพี่ชาย พรศักดิ์ก็ฐานะน้องเกิดทีหลังนิดหน่อย แล้วทีนี้หลวงพ่อเลยเออก็ได้แง่คิดนะได้แง่คิดไอ้งานนี้มาถ้าถ้าหลวงพ่อถ้าถ้าหลวงพ่อก็คงถือคติตรงที่ว่า คนจนมาบอกคนคนจนนะคนฐานะไม่ดีแต่เขามีน้ำใจเขาเป็นคนดีเขามาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อ ถ้าให้หลวงพ่อสิบบาทสมมติให้หลวงพ่อสิบบาท อีกคนหนึ่งมาจ้างสองหมื่น มันคงไม่ไปสองหมื่นนะพูดถึงว่า คงไม่ไปอ่ะเอาเอาง่ายง่ายดีกว่า เวลานั้นหลวงพ่อถึงจัดคิวเองไง ถ้าถ้าจัดคิวเองนั้นแน่นอน แต่วันนั้นที่จะมาแวะลองลองคุมหาท่านหลวงพ่อใหญ่นะท่านก็เป็นพี่ผู้ใหญ่ หลวงพ่อบุญเหลือ โทรไป หลวงพ่อแต่ว่าถ้าแวะเข้าไปนี่ก็จะเจอหรือไม่เจอเนี่ย ติดต่อไงก็ติดต่อไม่ได้นี่คืออันนี้คือเล่าให้ฟัง ไม่ใช่ต่อว่าท่านนะไม่ใช่ต่อว่า ท่านทิ้งโทรศัพท์ไว้ไหนไม่รู้ไม่รับโทรศัพท์ไม่รับไม่รับเราก็รีบเนาะจะกลับมาเนาะ จะกลับ เสร็จแล้วทีนี้มาติดต่อภายหลัง ไม่รู้ทิ้งโทรศัพท์ไว้ไหนลืมเอาโทรศัพท์ไว้ที่อื่น เลยพลาดเลยงานนี้เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยววันพุธอาจจะไปแวะก็ได้ให้ไปแวะก็ได้ ก็หลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนกัน บางที ถ้าพูดถึงตอนหลวงพ่อไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองเท่าไหร่นะถ้าถ้าพูดถึงตามนั้นนะก็ ทำงานอุทิศตนเพื่อสังคมเพื่อสังคมก็ก็หลวงพ่อพูดเปรียบเทียบให้ฟังนะเออถ้าถ้าหลวงพ่อบอกงานฟรีหลวงพ่อก็ไป งานฟรี ก็เราจริงๆเรา เป็นหนี้บุญข้าวน้ำข้าวน้ำจะปัจจัยสี่ทั้งหมดก็โยมเป็นคนให้ใช่ไหม โยมเป็นคนให้มาแล้วถึงยืนอยู่ได้ ไม่ใช่สมบัติของเราหรอกแต่โยมเขาคิดอะไรเขาทำเขาทำไมเขาทำให้เราให้ความสะดวกสบายกับเราถ้าหลวงพ่อคงคิดแบบนั้นแหละ คิดแบบนั้น ไม่จ้างสิบบาทหรือไม่จ้างอะไรก็ได้ สิบบาทก็คุณค่าของเงินง่ายๆนะอย่างถ้าพูดถึงตามหลักเนี่ยพูดทั่วๆไปก็ได้อย่าง อาจารย์ปัญญาอย่างเงี้ย ท่านท่านก็เหมือนเป็นน้องคนหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าหลวงถ้าถ้าถ้าพี่เนี่ยตั้งหลักได้มีฐานะพอฐานะพอช่วยตัวเองได้พออะไรตั้ง ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะช่วยน้องมันไม่เห็นไม่เห็นมีปัญหาเลย แต่คุณค่าทีนี้คุณค่าที่แสดงออก หลวงพ่อพูดอยู่ตลอดว่า ท่านเอาโน่นเอานี่ให้นะทั้งอังสะทั้งตรงนั้นที่มีอะไรท่านก็ ก็หามาให้หามาให้ มูลค่ามีเยอะไหมไม่ไม่เยอะแต่มันมีมูลค่าทางด้านจิตใจไง ทางด้านจิตใจของนั้นมีค่า ไม่ใช่ไม่มีค่านะแต่ก็เหมือนกับว่าถ้าถ้าเรามาหลวงหลวงพ่อต้องพูดถึงบ่อยๆว่า บุคคลคนนี้แหละบุคคลคนนี้แหละคนนั้นแหละคนนี้แหละ แต่มันไม่ได้ดั่งใจนะอย่าถ้าดั่งได้อย่างใจมันไม่มันไม่ใช่ธรรมะธรรมะคือความถูกต้องไง ตามกำลัง กำลังขณะที่มาเจอโควิดหลวงพ่อก็แย่ ก็แย่เหมือนกัน มาเจอโควิดเราไม่ไปไม่ใช่ไปติดโควิดนะต้องเข้าใจนะแต่อุปสรรคปัญหาเราเห็นเยอะญาติโยมไงโอ้ยุ่งเลย บางคนนะย่ำแย่เลย บางคนย่ำแย่อันนี้คือคุณค่าทางด้านจิตใจบางสิ่งบางอย่างของเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งจีวรหลวงพ่อใช้ใช้เก่าๆไป มีลูกรุ่นลูกรุ่นหลานไม่รู้เอาไปตอนไหนไม่รู้มันไปฉีกแบ่งกันเนี่ยไม่รู้ไป <laughs> ไปฉีกแบ่งกันบางทีมันบางคนก็บอกเลยนะบางคนก็บอกเอาไปอัดกรอบแล้ว เอาจีวรของหลวงพ่อไปอัดกรอบแล้วมาอ้างเราเฉยเลย <laughs> เราไปหาไปห่มที่ไหนได้จีวรหายซะแล้วอะไรแล้ว เอาหายก็หายแต่มันมีเยอะอย่าง <laughs> คนอื่นคนอื่นคุณหาให้อยู่แต่มันก็ไม่ใช่หายบ่อยนะถ้าพูด ง่ายๆคือว่าเป็นเป็นลักษณะหลวงพ่อหลวงพ่อไปเจออย่างนี้นะอังสะเก่าๆไปซะแล้ว <laughs> ไม่รู้เขาไปแบ่งกันเมื่อไหร่เนาะท่านทำความเข้าใจ รายการ พินิจรักพิทักษ์ด้วยใจวันนี้พระอาจารย์ก็ตอนท้ายๆเนี่ยพระอาจารย์บอกฝากว่า คุณงามความดีคุ้มครองทุกคนนะคุณพระคุ้มครอง พุทโธธัมโมสังโฆ ให้มาประสบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะ ท้ายที่สุดก็เสาร์หน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ
คนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกลั้นใจตาย